อ่า
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
โหก็สนุกมากครับผมเป็นการเดินแบบที่แบบว่าปกติเราก็ไม่ค่อยเดินแบบเท่าไหร่อะนะแต่ว่า
อืม ใช่ค่ะนานๆที
ใช่งานนี้ก็มาแบบว่าชุดอ่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผมเป็นงาน wedding fair นะฮะ
อืมซึ่งซึ่งจัดมาครั้งนี้เราได้มาร่วมงานเป็นครั้งที่สองเป็นปีที่สองแล้วด้วยค่ะ
คือ ใช่ครับผม
ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ใช
โอ้โหพี่ดาราเขาแบบว่า ข่ม่เรามิดเลย
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่แต่คู่เราก็ไม่ไม่ไม่น้อยหน้านะ
อ๋อคู่เราคือเรายังดีที่เรามาเป็นคู่มาแปลก
คือเราคู่เรามาแปลกไงเรามาเป็นคู่อะไรอย่างงี้
เป็นคู่เด็กๆใสๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่
มาใส่อย่างนี้แล้วจะมีรางได้ใส่จริงๆบ้างไหม
โอ
มันก็ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
้ มัน แต่ว่าก็โอ้ยเราเพิ่ง
ต้องมีอยู่แล้วฮะแต่ว่าต้องอีกนานเลยครับผม
อะ ใช่ค่ะ
เรียกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เนาะคะ
โอ้โหไม่ใช่ตอนนี้ยังเด็กอยู่เลย
<laughs>
ตอนบ่วงมารนะคะ
อีกเดือนเดียวแล้วนะครับผมใกล้จะ on air แล้วนะก็อยากจะฝากทุกคนเลยนะครับผม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะติดรอติดตามชม
เป็นละคร เรื่องแรกของไบร์ทเนทก็เรื่องที่สอง
เป็นเรื่องที่สองนะคะใช่แล้วค่ะทางช่อง True for You นั่นเองนะคะเราติดตามชมได้เลยค่ะ
นอกจากบ่วงมารแล้วค่ะตอนนี้มีผู้ใหญ่ติดต่อให้เราทั้งคู่ไปเล่นละครอีกไหมคะ
ตอนนี้น่าจะเป็นทางเนทมากกว่าปะ
อืมก
ของเนท็มีถ่ายอยู่นี่
ของเน้นมีถ่ายอยู่ค่ะเป็นก็ตอนนี้ไปรับเชิญอีกเรื่องหนึ่งแล้วค่ะแสนดีเดอะซีรีส์ค่ะก็ on air ทางช่อง True for You เหมือนกันใช่ตอนนี้ก็ยังมีอีกเหลือเหลืออีกหนึ่งคิวยังถ่ายไม่เสร็จเลยค่ะใช่
เรียกว่าตอนนี้เนทก็งานรุม
อ๋อรับเชิญ
โหงานรวม <laughs> ก็
โอ้เนทนี่ลุกเป็นไฟเลยนี่
แน
อ๋อ่ไม่ใช่
เขาก็มีอีวงอีเวนต์อะไรอย่างนี้ค่ะเขาจะแบบคนละด้านหน่อยอย่างเงี้ยนี่ก็ทางละครเนี้ยเขาจะสายร้องเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่
ถามถึงงานเพลงบ้างแฟนๆจะได้กลับมาเห็นขึ้นเวทีด้วยกันอีกบ้างไหม
อ๋อก็เนี่ยใกล้ๆเดี๋ยวจะมีเนี่ย
อืมอันนี้ ใช่จะมี fan meeting ครับผม
งาน ใช่ค่ะก็จะเป็นมีทั้งร้องเพลงมีทั้งเล่นเกมคือจะแบบว่าจัดคล้ายๆแบบว่าการให้แฟนคลับได้มาใกล้ชิดเรามากขึ้นค่ะแบบ
ใช่ เป็น fan meeting ไบเนสนะครับ
ครั้งแรกเลยด้วยปกติ
เดือนกรกฎาเหมือนกัน เดือนเดียวมีสองให้สองอย่างให้ติดตามเลยนะครับผม
อ่ะฮะ ถูกต้องค่ะไม่เหงาแน่นอนนะคะได้เห็นหน้าพวกหนูบ่อยมากๆแน่ๆค่ะ
อยากให้มากันเยอะๆนะครับผม เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
รายละเอียดเปิดจองบัตรยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
ครับ